พยายามรอบก็ได้จ้า เอาคู่นี่ละ คนละสิลงไปยามรอบจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พรสิมายามรอบก่อนเด้อจ้า วันนี้ยามรอบก่อนเด้อค่ะ โอ้มีบ่เนาะ เด้อจ้ะ มีกระปูเด้อค่ะมีปูนา สวัสดีเด้อค่ะมาเบิงน้ำกันมารุ่นจ้ะ ปูนาจ้า โอ้ยสองมือสองคืนเลยยังบ่ได้อยู่เนาะ ปูนานี่ มื้อนี้หมานจักโตวะสี่โต สี่ตัวห้าตัวค่ะ เด้อจ้ามาลุ่นน้ำกันมาลุ่นน้ำกันค่ะ ได้ปูนา สี่ห้าตัว อันนี้จ้ามาส้มเบิงปูนาส้มไห่ส้มหน้าเด้อ ยามบ่ายๆ ตอนเย็นเย็นสามสี่โมงนี่ ยามรอบใส่รอบดักปูเด้อจ้า มาใส่รอบดักปูนาเด้อค่ะ มาเบิงมาส้มน้ำกันจ้า เด้อจ้า ดักไว้ข้างข้างหน้าจังสี่ละจ้า เด้อจ้า มาเบิงน้ำกันค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ ปูนาค่ะ รอบหนึ่งหลังผ่านไป มาเบิงมาส้มน้ำกันเด้อค่ะ นี่แหละแม่พ่อจะมายามรอบดักปูนาค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะหมานค่ะหมาน มาเบิงรอบดักปูนาแม่พรเด้อค่ะ ปูนาปูนาค่ะ นี่คือรอบดักปูนาเด้อจ้ะ นี่หลังที่สามแล้วเด้อค่ะ นี่นี่หมานมาค่ะ ลังละสี่ห้าตัว โอ้ยธรรมชาติเด้อค่ะแม่พรบ่ได้เอาหยังมา ทำเหยื่อแม่พรปล่อยให้มันเข่าธรรมชาติเด้อจ้ะ ไม่ต้องถ้าเอาเหยื่อมาล่อมัน จ้ะ นี่คือรอบดักปูนาค่ะ จ้าใส่ไว้ในนี่ละ ในขางคันหน้าด้วยค่ะ ดักไว้ในขางคันหน้านี่แหละจ้า นะจ้า จ้าสวัสดีค่ะ มาเบิ่งน้ำกันเด้อจ้ารอบดักปู โอ้หมานอยู่ค่ะหมานปูนาค่ะ มีปูอยู่จ้าสี่ห้าตัว จ้ะ ปูสี่ห้าตัว มามามาส้มน้ำกันจ้าทงไฮทงหน้าเฮา หากินปูกินปลาแต่มันบ่มีปลาเลยแหละจ้ะ มันมีตั้งแต่หอยเชอรี่กับปูนา หาปูหาหอยกับบ่มานเมื่อเนี่ย นี่แหละผู้เฒ่าเด้ออยู่ไฮอยู่หน้าน่ะไปรับจ้างบ่ได้ไปหาขายสิ่งขายของกับบ่มาน มาอยู่ไฮอยู่หน้าละหาปูหาหอยกินค่ะ นี่หอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่กับความมางามน่ะ เอาหอยออกกันเลยจ้า จ้าเบิ่งปูหน้าเลยค่ะ น่ะงามบ่ค่ะมีตัวงามๆปีนี้ ตัวอ้วนๆเลยตัวใหญ่ ตัวงามๆจ้า ไปดองเห็ดส้มตำเนาะค่ะขนาดมันคือขี้ลายแท้ ปูแก่ได้นี่นะบ่แม่นปูน้อยอย่าลืมนะคะใครติดตามแม่พรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ